สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักษัตรปีมะแมนะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีมะแมนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดนะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในนักษัตรปีใดครับ เริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมครับหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมนั้นไพ่สองดาบครับ จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจครับหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้จะมีเรื่องสำคัญให้คนเกิดปีมะแมนั้นต้องตัดสินใจ บางเรื่องนั้นจะซ้ายก็ไม่ดี จะขวาก็ไม่ดี ไม่รู้จะตัดสินใจทางไหนดี ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีมะแมนั้นจะต้องรอบคอบในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญ และก็มีสถานการณ์ที่ยากต่อการตัดสินใจเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมด้วยนะครับ รวมถึงการเผชิญหน้ากับอุปสรรค เผชิญหน้ากับปัญหาบางอย่างในเรื่องงานนะครับ เรียกได้ว่าอะไรที่เคยตกลงกันไว้ อะไรที่เคยเจรจากันไว้ อาจจะไม่เป็นไปตามนั้นนะครับในสำหรับบางคนหรือว่าบางธุรกิจแล้วจำต้องเซ็นสัญญาหรือว่าจำต้องเซ็นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อความมั่นใจเพื่อความแน่ใจ ไม่อย่างนั้นทุกอย่างอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาในเรื่องงานของคนเกิดปีมะแมครับ ในดวงชะตาการงานต้องบอกว่าฟังในเรื่องของปัญหาไปแล้ว มาดูในด้านดีกันบ้าง ในด้านดีต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้คนเกิดปีมะแมในเรื่องของการงานนั้นแม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุนคุณในเรื่องงานนะครับ ทำสิ่งใดก็มักจะได้รับความช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงการพบกับโอกาสที่ดีในเรื่องงาน การพบกับความสำเร็จบางอย่างที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานนะครับ หลังจากที่ผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปแล้วนั้น คนเกิดปีมะแมมีเกณฑ์ที่จะพบกับโอกาสที่ดีในเรื่องงานที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมครับดวงชะตาการงานในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้ จึงเรียกได้ว่ามีทั้งอุปสรรคปัญหา และมีทั้งโอกาสที่ดีในเรื่องงานที่รอคนเกิดปีมะแมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคอย่าเพิ่งไปท้อ อย่าเพิ่งไปยอมแพ้นะครับ ขอให้สู้ ขอให้กล้า ที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับไม่มีปัญหาใดที่ยากเกินกว่าที่เราจะแก้ไขไม่มีปัญหาใดหรืออุปสรรคใดยากเกินกว่าที่เรานั้นจะก้าวข้ามผ่านไปได้ขอเพียงแต่เราเปิดใจและพร้อมที่จะฝ่าฟันเราย่อมจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับคนเกิดปีมะแม่ครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแม่นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีมะแม่นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแม่ครับหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้ไพ่ The World จะพูดถึงการเงินที่ดีเอามากๆของคนเกิดปีมะแม่นะครับการเงินดีการเงินคล่องตัวมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่ขาดมือนะครับคนค้าขายจะค้าขายดีขึ้นคนทำธุรกิจส่วนตัวการเงินจะหมุนเวียนได้คล่องตัวดีคนทั่วไปการเงินไม่ติดขัดการเงินดีการเงินเด่นครับแล้วก็สำหรับบางคนแล้วมีเกณฑ์จะมีโชคในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยครับในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าคนเกิดปีมะแม่นั้นการเงินจะดีแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินเข้ามานะครับบางคนจะมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสในการที่จะสร้างรายได้หรือว่าเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีในเรื่องของปัญหาหนี้สินปัญหาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้บางคนมีเกณฑ์จะปิดหนี้ปิดสินบางส่วนได้นะครับในเรื่องของการเดินทางมีเกณฑ์จะนำพามาซึ่งข่าวดีในเรื่องเงินให้กับคนเกิดปีมะแม่นะครับจะมีความโชคดีในเรื่องเงินซึ่งมีความเกี่ยวพันกับการเดินทางของคุณในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้นะครับโดยเฉพาะใครที่มีโอกาสเดินทางไกลก็มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในเรื่องเงินครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแม่ถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภโดดเด่นครับมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่แต่จะใหญ่มากใหญ่น้อยอันนี้ขึ้นอยู่กับบุญกุศลของคนเกิดปีมะแม่แต่ละท่านนะครับตามรายละเอียดดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้คนเกิดปีมะแม่มีเกณฑ์จะมีโชคลาภครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไป มีเงินเข้ามามีรายได้เข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่าหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีมะแมนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมครับหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีมะแมนั้นจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีครับมีความสุขมีความสบายใจคนที่คบหาดูใจกันจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีใครที่เคยใช้คำว่าเพื่อนอาจจะเปลี่ยนไปใช้คำว่าแฟนในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ก็เป็นได้นะครับส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์จะเกิดความสุขเกิดความสบายใจอะไรที่เคยเป็นปัญหาอะไรที่เคยเป็นความไม่หวานชื่นหรือว่าเป็นความไม่สบายใจเป็นความกังวลใจก็ต้องบอกว่าหนึ่งจนถึงสิบห้าตุลาคมนี้จะสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้เคลียร์ใจกันได้ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีครับมีความสุขมีความสบายใจเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับส่วนคนโสดต้องบอกว่ามีเกณฑ์ครับที่จะได้พบเจอได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ครับในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีครั้งหนึ่งของคนโสดนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังครับคือคนโสดต้องระวังไปเจอคนเจ้าชู้มีโอกาสที่จะเจอคนเจ้าชู้ได้ด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีครับเพราะฉะนั้นจะคบหาดูใจกับใครรอบคอบให้มากแล้วจะโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับคนโสดทั้งหลายเอาล่ะครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นก็เป็นในเรื่องของดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอเอาใจช่วยแล้วก็ขออวยพรให้คนเกิดปีมะแมนั้นมีความสุขมีความสบายใจเจอสิ่งใดเจอสถานการณ์ใดเจอเรื่องราวใดๆก็สามารถที่จะรับมือได้แล้วก็สามารถที่จะจัดการได้นะครับเอาล่ะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงคงจะต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดปีมะแมทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ